เอ้ฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออเออเออ
ท้าวกุเรปันมีโอรสชื่ออิเหนา ท้าวดาหามีพระธิดาบุตรชื่อบุษบา ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงหมั้นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็ก
เนี่ยเดี๋ยวพอสองคนนี้โตเนี่ยเราค่อยมาจับมาแต่งงานกันนะโอเคเปล่า ได้ค่ะ โอเคโอเคงั้นดิวดิวดิวแต่เขาเลย โอเคเอางี้เลย
แต่เมื่อโตขึ้น อิเหนากลับตกหลุมรักจินตหราพระราชธิดาเมืองหมันหยา อิเหนาได้ลักลอบออกจากเมืองกุเรปันไปอยู่กับจินตหราที่เมืองหมันหยา และได้ปฏิเสธการอภิเษกสมรสกับบุษบา แม้ยังไม่เคยพบนางมาก่อน วิหยาสกำได้เก็บภาพวาดของนางบุษบาได้ในขณะที่ออกล่าสัตว์ เกิดความคลั่งไคล้นางเป็นอย่างมาก ท้าวกะหมังกุหมิงเกิดความเห็นอกเห็นใจเมื่อทราบว่าในภาพคือบุษบา จึงได้ส่งทูตเพื่อไปสู่ขอให้กับบุตรของตน กะหมังกุหมิงได้นำสารไปส่งถึงท้าวดาหา ท้าวดาหาได้ปฏิเสธแบบไม่ไยดี ท้าวกะหมังกุหมิงหลังรู้จึงกริ้วมาก คิดจะยกทัพไปตีเมืองดาหาในทันที จินตหราหลังรู้ว่าที่จะไปรบเพื่อไปช่วยปกป้องเมืองของบุษบาที่เป็นคู่หมั้นของอิเหนา จินตหราจึงรู้สึกเสียใจมากและพูดตัดพ้อมากมาย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามตีนายจัน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
ละละทิ้งโบทเป็นมิ่งขวัญกำลัง
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้นจะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไร เพราะยังมีเธอ ฝาก